กราบสวัสดีพบกับอ้ายจอห์นนี่กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมากับเกมมาจอง2กับทุน300 บาทมาดูกันว่าใครของจริงของแท้กว่ากันว่าแล้วก็ไปกันเลยครับผมมาจอง2มา bet เท่าไหร่ได้ bet 3 bet 3 ก็แตกดีนะครับผม
可以看看你的牌了哦。
bet 3นะ ลองไปเล่นลองไปหมุนดูนะครับผม bet 3 นะ
五条。
ยองเบ้งยองเบ้ง
五条。
4แถว5แถว เกมไหนแตกดีก็บอกว่าแตกดีนะครับผม
三筒。
สวยนะ มา
五条。
มาจอง2เป็นเกมฮิตนะคนชอบเล่นเยอะครับผมเล่นกันเยอะนะครับผมเป็นเกมมาจอง2
东园一点红。
สวยนะ ขีด
八万。
ขีดมาขีดมา
全中。
เฮ้ยสวยนะ
五条。
เอ้ยหรือว่ามาวะ มาไหมดิ
东园一点红。二条。
เอ้ยมาไหมดิ3
三筒。
2ต่อโคตรสวยเลยดูมันไหลดิน้อง ดูมันไหลดิ โอ้โห4ตัวดูมันไหลครับผม ใครสนใจเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้ะตอนนี้มีโปร25รับ100นะครับสมัครเข้ามาโดนเข้ามาเล่นกันได้เลยนะจ๊ะโอ้โหแตกอย่างงี้ เอ้ยมาว่ะ4ตัวนะ สนใจเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ สวยนะ สวยเรียง สวยเฉียงเฉียง สวยเอียงเอียง
五条。
โอ้โห นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว
三筒。
3 2ต่อสวยๆครับ
东园一点红。
สวยครับ ขอแบบตึงๆขอแบบตึงๆขอแบบตึงๆเฮ้ย
五条。
bet 3แตกดีนะ ใครสนใจเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้ะกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะตอนนี้เกมกำลังแตกดีมากครับผมเวลานี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยครับผมสมัครเข้ามาเล่นได้เลยนะจ๊ะ โอ้โห6 5
三筒。
โอ้โหสวยงามครับ2ครับสวย มีต่อไหมสี่เหลี่ยม
白板。
เฮ้ยสวยนะดอกนี้น่าจะ ตึมตั้มนะ
哈哈，
น่าจะโอ้ย โอ้โหใครสนใจอยากเล่นเว็บจอนนี่เกม กดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ กดลิงก์ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวนี้ตอนนี้เวลานี้เลยนะครับผมเกมไหนกำลังแตกดีมาดีมาโดนมาได้นะจ๊ะเข้ามาโดนเข้ามาได้นะครับผมโอ้โห แตกดีขนาดนี้ โอ้โห มันก็แตกดีเกินบางทีอ่ะ
二条，
เออ
全中。
5ไหม
二条，
2 3โอ้โห แตกดีอย่างนี้ต้องเว็บจอนนี่เกมเท่านั้นนะครับผมที่เว็บจอนนี่เกมนะจ๊ะสนใจกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้าเว็บจอนนี่เกมแตกขนาดนี้ โอ้โหแตกดีมากครับผม เออ500โอ้โหไม่ถึง500ว่ะ แต่ถือว่าดีนะครับผมถือว่าแตกดีนะ329โอ้โหได้เรื่องครับได้เรื่องครับได้เรื่อง แตกนอกอีกสวยๆครับเราขึ้น bet เลยอย่างนี้เราขึ้น bet เลยครับผม bet 10เลยนะ เราไป bet 10เลยนะ
三筒，
สวยงามครับ หรือว่าเรา bet ใหญ่เลยว่า bet 20ไปเลย bet 20น่าจะเกิดนะ bet 20น่าจะเกิดว่ะน้องมาอย่างนี้น่าจะมาอีกรอบนึง มีทรง
东园一点红。
สวยนะ สวยนะครับผมสวยมากสวยมาก
两倍
มาเรื่อยๆมาเรียงๆครับมาเรื่อยๆมา
二条，
ใครสนใจเล่นเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมตอนนี้เกมกำลังแตกกำลังโดนได้นะจ๊ะตอนนี้มีโปร25รับ100สำหรับสมาชิกใหม่นะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่ตอนนี้มีโปร25รับ100สนใจมาสมัครมาโดนมาเล่นกันได้เลยนะจ๊ะ โอ้ยแตกดีอย่างนี้ต้องมาโดนต้องมาตำกันแล้วนะ แตกดีอย่างนี้ต้องมาโดนต้องมาตำกันแล้วนะหัวหน้า
二条，
เอ้ยมาอีกแล้วว่ะ มาอีกแล้วครับ โหโคตรสวย bet 20นะเว้ยน้อง bet 20นะเว้ย เฮ้ย ทำเป็นเล่น 9สนใจเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้ะตอนนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้เลยนะครับผมเกมกำลังแตกเกมกำลังโดนครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ โอ้โหแตกอย่างงี้2ต่อก็สวย5ไหมโอ้โหดูดิ5ต่อโอ้โหไหลอย่างงี้ ไหลอย่างงี้โอ้โห ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผมโอ้ตอนนี้เกมกำลังแตกโดนดีมากเลยครับผม โอ้โหสนใจเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้ะสมาชิกใหม่ตอนนี้ฝาก25รับ100 100รับ200 50รับ100ไปเลยครับผมแล้วยังมีโปรยอดเสียสูงสุดในประเทศด้วยนะครับผมสนใจสมัครได้นะครับผมของจริง มาจอง แตกได้แตกดีแตกโดนเหลือเกิน โอ้โหมาดีจัด เออ เออ โอ้โหเออมาครับมาครับ มาเรื่อยๆมาเรียงๆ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 โอ้โหถ้า5ขีดมาโอ้โหมันแตกดีอย่างนี้
二条。
แตกดีอย่างนี้ต้องมาจองเท่านั้นนะครับผมเวลานี้บ่าย 3นะครับผม เวลานี้บ่าย 3นะผมสนใจกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเกมกำลังแตกดีกำลังโดนเลย
五条，二条。
เออ โอ้โหแตกดีอย่างนี้
东
เออ
一点红。
มาต่อมาสวยนะ มาต่อมาสวยนะ โอ้โหแตกอย่างนี้ต้องเว็บจอนนี่เกมนั่นนะผมแนะนำนะ โอ้โหใครสนใจอยากเล่นเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยจะตอนนี้เกมกำลังแตกกำลังโดนเลยนะครับผม 3,300 ครับผมจัดเต็มจัดระบบ โอ้โหเต็มหน้าเต็มคาราเบลไปเลยครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ใครสนใจอยากเล่นเกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้แล้วนะจ๊ะ สมัครตอนนี้ฝาก25รับ100นะครับผมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะจ๊ะเกมแตกดีเกมแตกโดนติดตามอ้ายจอห์นนี่กันด้วยนะจ๊ะพบกันใหม่ไปก่อนเด้อครับผม bye bye จุ๊บจุ๊บ